สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ ผมก็อยู่ที่วัดปู่อยู่อำเภอกู่แก้วครับผมจะมาตามตัวเลขให้ FC ทางช่องครับผม ตอนนี้ครับผมปู่กำลังก่อสร้างหอระฆังครับผมเนาะ ก็บอกบุญผ่าน FC ทางช่องครับผม จะมี FC ทางช่องครับผมเนาะโอนเงินผ่านผมมาครับผมนี่ครับ คุณ ปุรสิทธิ์ กุลชาวดี มาลีกรครับผม และลูก 500 บาท คุณบุษยาต้นงอ 500 บาท คุณเกสรทับภูตา 500 บาทครับผมเนาะรวมสร้างหอระฆังครับผม วัดปู่อยู่อำเภอกู่แก้วครับผมเด้อ ครับผมปู่
สาธุขอให้เป็นบุญกุศลทุกบาททุกสตางค์กลับคืนไปอุดหนุนค้ำสู้ ขอให้เจริญเจริญเด้อโยมเอ้ยเพิ่นละพรเด้อญาติโยมเอ้ยผู้ใดมากินทานมาหาเนาะก็ซอยสางก็ได้สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะเมืองนอกเมืองหน้าก็ได้เมืองเฮาบ้านเฮาก็ได้อะ อภิวาทนาสีลิสเนจังอุตาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏการติอายุวาโนสุขัง พระลังสา
สาธุครับผมเนาะ
ไอ้ก็ว่าอยากบอกบุญไปทั้งยั่ง ญาติโยมมาละอยากให้ พระหัตถ์นี่แหละเป็นสายบุญให้อยากให้ทาย หงส์นี่นะ
ครับผมปู่
นี่หงส์นี่มันมี8ตัว นะอยากให้ญาติโยมหันช่วย ทำบุญเสาติดน้ำแน่หนนะตัวละหมื่น
อ๋อครับผมปู่
แบบได้ว่ามันปัจจัยเฮาก็สร้างมันก็ยัง ส่วนมากอยู่เด้
ครับผมปู่
ว่าง่ายยังประมาณสัก300,000พุ่นนะ
เหลือ300,000ติปู่
แม่น
ครับผม
ยังประมาณ300,000แล้วก็ อยากให้บูชาหงส์นี่แหละติดหัวลังข้างสิออกชื่อออกเสียง ติดไว้ให้เลยซื้อ
ครับผมปู่
ตัวละ10,000 บาท
บอกบุญผ่าน FC ทางช่องครับผมเนาะ
บอกบุญผ่านไปผู้ใดมี จิตใจใสศรัทธาก็ได้ก็บ่แม่นได้ว่า นั่นน่ะก็ขอไปนำทุกคนนั่นล่ะก็ครับว่า ผู้ใดบ่มีก็บ่เป็นหยังหั้นนะแต่บอกไป
ครับผมปู่
บอกผ่านให้พระหัตถ์ เป็นสายบุญให้บอกผ่านไปผู้ใดก็คำว่าสนใจก็ โทรมาเบอร์ปู่หันติดต่อโดยตรงหั้นนะ
ครับผมปู่ ครับผม
แบบว่าเบอร์โทรก็มีว่างมาแล้วให้พระหัตถ์ไปถ่ายตัวหงตัวหยัง
ครับผมปู่ ครับผม
บาดนี้ก็ เขาเรื่องที่ว่า โชคลาภเฮาเมื่อกี้นี่ก็พลาดแต่เขาตาอันนั้นเนาะมันเขาตาเลขวิ่งเลขวิ่งมันบ่พลาดจะเสียอยู่แล้ว
ครับผม เขาจะเรียกวิ่งครับผมปู่ ครับผม
บาดนี้ธูปก็ได้จุดแล้วเด้อบาดนี้บาใหม่ บนเพิ่นใหม่เป็นงวดแรกเลยงวดนี้หั่น
ครับผมปู่
เอานี่เอาเลขคำนวณนี่เบิ่งก่อน เอาพอเป็นแนวทางไปเบิ่งก่อน
ครับผมปู่
อันนี้ของมันบ่แน่นอนเนาะมันก็คือว่าหั่นละ ถึงว่าบ่ถือบ่หยังบ่มีโชคมีลาภก็ท่านได้คือว่าแล้วก็ผู้จิตใจใส่ศรัทธาผู้จักได้จิตท่านก็ได้
ครับผม ครับ
ช่วยปูแนมตอนสิสุดท้ายแล้วล่ะมันก็ใกล้ลงมาล่ะ
เหลือ300,000ที่ปู
ยังประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ300,000 ครับผมเนาะ
ประมาณ 300,000
ครับผม
เพราะว่ามัน700,000ประมาณ300,000จ่ายไป400,000ปลายๆแล้วล่ะ
ครับผมปู
นะเพื่อเก็บมันเก็บนี่ก็อยู่ประมาณสัก 300,000ก็จะว่าบวกบุญไปยังญาติโยม
ครับ
ผู้จิตใหญ่ใส่ศรัทธาแน่ผู้ใดก็ได้ช่วยกัน ไม่ว่าครอบครัวละตัวก็ได้นะก็บ่ได้ว่าไปสั่งแต่ว่าสิลงซื้อสิเนี่ยติดให้แล้วก็สิออกซื้อ
ครับผมปูครับ
เป็นเจ้าภาพเลยนะ
ครับผม
ซอยตลอดโยมเป็นอย่างไรก็ได้มัน ตอนนี้ก็ถือว่าโชคลาภเฮากันยัง มันหลุดมันรวยไปก็ทำของธรรมดาเนาะอันนี้ก็ได้เนาะ
ครับผมปู ครับมีผิดมีผ่านเลยครับผมเนาะ
บ้านนี้ระบาไม่ละ บนเพิ่นไม่แล้วล่ะเอาเป็นงวดแรกเลยงวดนี้หัน
บนไม่ที่ปู งวดแรกที่ปูอ๋อครับผม
ก็ให้พิจารณาเบิ่ง ตัวเลขก็งามดีหรอกก็เบิ่งเอาเบิ่งนี่ก่อนนี่
ครับผมปู
เลขคำนวณนี่แล้วจะให้พระหัตถ์ ไปทายเลขถูก
ครับผมปู เลขคำนวณที่ปู
แม่นเลขคำนวณอันนี้นะ
ครับผม นี่ครับผมเด้อ
ชุดนี้ฮะ
เลขคำนวณปูกับผมเนาะ นี่ครับ บน วิ่ง 7วิ่งบนล่างมาปูนี่
วิ่งบนล่างล้าร่วมกันครับ
วิ่งบนล่างครับผมเนาะ
แบ่งนิ่นสิดอก
งวดที่แล้วเดี๋ยวปูงวดที่แล้วบนนู่นเหรอของเก่าครับผมปู
นี่เด้ นี่งวดที่แล้วฮะ
ครับผม
นี่งวดที่แล้ว
นี่ครับผมงวดที่แล้วครับผมเนาะ
ผู้หันหัวก็ได้อยู่เมื่อกี้นี่ก็ได้ทูบพลังก็ได้
อ๋อ 94ครับผม 4
เก้าสี่ก็เลขถูกเก้าห้องมันเด้สารก็บอกให้น้ำ
7 9 6ครับผมแต่ว่าปู วิ่งบนครับผมเนาะ8กับ6ครับผมปูว่า6มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดที่แล้ว
แม่น
นี่ครับ
แปดก็มากแปดเก้านี่
ครับผมกลับหัวนะปูเนาะ ครับผม
นั่น
ปูให้86ครับผมออก98ออก89ครับผมปูให้94ออก64ครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมนี่ครับ กลับหัวครับผม
นี่งวดนี้จัดให้สองคู่บาทเดือน เลขกันสามคู่หัน
ครับผม
เลขอยู่ในหัน
907ติปู
บ่ให้ซื้อหลายซื้ออย่างละสองคู่เท่านั้น
705 ครับผมวิ่งบนล่าง7กับ 0เน้นที่0ติปู
แม่น แม่น แม่นล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผมปูนี่ครับผมเนาะปูวาครับผมล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม0ครับผม
มาทั้งสองแล้วมาทั้งเจ็ดทั้งศูนย์นั่นแหละ ว่าง่ายล้นมาโลด
ครับผม07
เก่ง
05 97
มันเก่งเท่ากัน
90ครับผมนี่ครับ อันนี้ครับผมน้องเลขบัญชีปูครับผมนี่ครับ เลขบัญชีธนาคารธกสครับผมเด้อ 020051137 433ครับผมเนาะธนาคารธกสครับผมสาขาอำเภอกูแก้วครับผมเนาะ พระบัวลากตะปุญโญครับผมนี่ครับผม
เอาเขียนใส่นี่
ครับผมปู
ตัวใหญ่แน่เขียนเลขธูปใส่น้ำ
ครับผมปู
เลขธูปบาทนี่มันโกงกันกับเลขคำนวณ
ครับ
เลขธูปมัน907เลขธูปก็ได้
907ที่ปูเลขถูก
จุดเมื่อเช้านี่ล่ะ อันนี้ <laughs> ปล่อยตั้งแต่เมื่อวันที่17พุ่นละอันนี้ฮะ
ครับ เขียนให้ FC ทางช่องผมเนาะ เพราะว่า FC ทางช่องของผม
ยังเป็น
นี่แต่ผู้เฒ่าครับผมหรือว่าสูงวัย
ว่าล่ะ เป็นอย่างไรก็จะไปจะถิ่มปูเด้อโยมเอ้ย
ครับผมปู่อยู่อำเภอกูแก้ว
ใกล้แหละ ก้าว
วิ่งบนล่างครับผมเนาะ
ก้าใส่สงกรานต์นี่แหละให้มันเร็ว
วิ่ง บน บวกล่างครับผม
เอาขึ้นเล็กเลยก็สีมุ่งเลย
7กับ0ครับผมเนาะ
ร่องพื้นแล้วก็ติดไล่มัน
7กับ0ครับ
แมน
เน้นที่0
เงินศูนย์หมดละล้านเปอร์เซ็นต์หมดละ
เน้นที่ 0ครับผมเนาะปูวาครับผม
0กับ7นั่นโทษกันละ มันบ่มานำกันก็มาทั้งสองก็แยกกันไปนะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมปูวา แล้วก็เลข3ตัวมี2หางครับผมเลข 3 ตัว9
มีสองหาง
0 7
705
705ครับ
เนี่ยคิดว่าศูนย์อยู่นะ ก็แล้วแต่
0 7 0 5 9 7
90
9 0จะปู
นั่นละ เน้น คิดว่าตัวบนนั้นเน้น 05คิดตัวบนนะ
อันนี้ เน้นบนปูตัวนี้
แมน เน้นบนสองคู่นี่
เน้นบนครับผมเนาะ
แมน นั่นละ
นี่ครับผม เน้นบนครับ อันนี้เน้นล่างครับผมเนาะ
แมนเน้นล่าง สองคู่ หากตัวคูณไว้แน่ได้
เน้นล่าง
<laughs> บอกว่า คิดว่าแบ่งเน้นซื่อๆเด้
ครับผมปู วันที่1/12/65
เขียนสนิเลขทูปมันบอกไปเลย
เลขทูบที่ปู
เขียนทางยาวลงเด้อ
เลขทูบ
9
9
0
0
7เนี่ย
7ครับผมเนาะ
เมื่อมันตรงกันเป๊ะเลยกับตัวนี้
ครับผมปู
กับเลขคำนวณ
เลขทูบ907นะครับพี่น้องครับผมเนาะ
แล้วก็ไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งตัวจริงมัน
นี่ครับ ครับผมปู
จุดมื้อเช้านี่ล่ะ มื้ออื่นมาสินดับ
ถือในปูครับผม เอานี่ครับผมเนาะ
เบิ่งเอาเด้อยายโน
เลขธูป907ครับผม ปู่อยู่อำเภอกู่แก้ววิ่ง บนล่างครับผมเนาะเด่น0รอง7ปูวาครับผมเขียนตรงซื้อปูครับผมเนาะนี่ครับ7มาแม่นครับผม0มาล้านเปอร์เซ็นต์ปูวาครับผมเนาะ นี่ครับ907 705 0705เน้นบนครับผม9790เน้นล่างครับผมเนาะนี่ครับผม ตามนี้ครับผมแล้วก็เลขบัญชีปูครับผมเนาะนี่ครับผม เลขบัญชีปูครับผมนี่ ธนาคารธกสครับผมเนาะ บอกบุญผ่าน FC ทั้งช่องครับผมธนาคารธกส 020051137 433สาขาอำเภอกู่แก้วครับผมเนาะพระบัวลาครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอครับผมพา FC ทั้งช่องครับผมเนาะ ย่างไปเบิ้งครับผมกำลังก่อสร้างแล้วก็ย่างไปเบิ้งเลขธูปครับผมเนาะ
เนี่ยมาเบิ่งหงส์นำไปทายหงส์ให้เพิ่นเบิ่งนำ
ครับผมปูครับ
อันรายการปู่ก็เขียนติดย้อนละอ่านให้เพิ่นฟัง
ครับผมปู กันนี่ครับผมเนาะพาแฟนคลับทางช่อง มาดูเลขธูปครับผมมาดูเลขธูปของปู่อยู่อำเภอกู่แก้วครับผม907ครับผมเนาะ907ครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเด้อ ปูวาครับผมเนาะ บนบาไว้งวดนี้งวดแรกครับผม นี่ครับ907ครับ
บนไม้เฮ็ดไม้
นี่ครับผม
ไปทายหงส์ให้เพิ่น
อันนี้กระหงครับผมเนาะ
ฟังหงส์อะไรมีแปดตัวหงส์
นี่8ตัวที่ปู
แม่น เศร้าซอยติดตลาด
นี่ครับผม
เพราะมันขาดปัจจัยหลาย
หงมี8ตัวครับผม ได้มาแล้ว3ตัวครับผมเนาะนี่ครับผม แล้วก็นี่ครับ
อยู่คนนี้กันถ้าพูดกันแล้วเรา
ขอเรียนเชิญญาติโยมผู้มีจิต ใส่ใจบุญครับผมรวมสร้างหอระฆังครับผมเนาะ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะเบอร์โทรปูครับผม
บูชาหงส์อะไรติดแต่นะตัวละหมื่นก็ว่า
นี่ครับ ตัวละ10,000ครับผมเนาะ บูชาหงส์ครับผม ก็นี่ครับผมปูกำลังก่อสร้างหอระฆังครับผมเนาะหลังจากที่สร้างซุ้มประตูครับผมแล้ว2ซุ้มแล้วครับผม ก็บอกบุญพัน FC ทั้งช่องครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม